ครับครับ สวัสดีครับ ผม นายแพทย์อัคร นะครับ จากสำนักบริหารการสาธารณสุข อยู่ในที่นี้นี่เป็น นะครับ ชาวเสื้อฟ้ากันหมดไหมครับ มีใครอยู่ที่กระทรวงศึกษาบ้างครับ มีไหมครับ พี่น้องชาวสาธารณสุขหมดนะครับ โอเคครับ ครับ ไม่มีเลยนะครับ วันนี้แสดงว่าในเราเป็นในส่วนของชาวนะครับสธกันหมด และคราวนี้ในบริบทของ กระทรวง สาธารณสุขกับในส่วนของการทำ Service Plan เนี่ยนะครับจะลงยังไง หลายอย่างนะครับ ผมเห็นความตั้งใจของ นะครับพวกเรา นะครับในการที่จะทำงาน นะครับ เมื่อวานนี้ท่านปลัดท่านรองปลัดมาเปิด ก็บอก message หนึ่งผมมาเขาอาจารย์ถนอมว่า ไปคิดดูนะ ว่าจำเป็นหรือเปล่าสำหรับอายุรกรรมแล้ว ยกฐานะ ขึ้นเป็น Service Plan นะครับขึ้นเป็น Service Plan ตอนนี้ปรากฏว่าในส่วนของ Service Plan ห้า สาขาหลักนั้น มันอยู่ทั้ง ห้า สาขา นะครับ สู ศัลย์ med เด็ก ortho ตอนนี้ศัลยกรรมยกฐานะไปแล้ว นะครับ ไปเป็นหนึ่ง Service Plan นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ว่า อายุรกรรมเนี่ย จะยกฐานะหรือไม่ Basically แล้วเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเป็นอายุรแพทย์ แต่ตอนนี้แม้แต่ว่าไม่ได้มาเขาเรียกว่าไม่ได้มา practice นานพอสมควรเป็นหมอส่องกล้อง จี ไอ Med นะครับ ปรากฏว่าไปยุ่งเกี่ยวกับ economic model อะไรต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ ว่าการ operate ของงานนี่จะเป็นยังไง ผมเห็นว่าหลายงานดีเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งนี่เราไม่อยากเห็นคือ bright spot ที่ที่เดียว เราต้องการเห็นก็คือในส่วนของ bright spot นั้น มันถูกการ ฉายแสงไปทั่วทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมคือว่า ทำอย่างไรเมื่อมีที่ที่หนึ่งที่เป็น bright spot นะครับ แล้ว bright spot นั้นจะถูก deliver หรือว่าส่งถ่าย นะครับ ไปให้กับประชาชนทั้งหมด performance analysis ที่วุ่นวายกับอาจารย์ทั้งประเทศ ผมเป็นคนคิด หรือว่า performance agreement ที่อาจารย์วุ่นวายทั้งประเทศเนี่ย นะครับ เพราะส่วนหนึ่งคือเรา agreement อะไรไว้กับรัฐมนตรีว่าการ นะครับ ก่อนมาวันนี้ผมก็ต้องไปเตรียมในส่วนของการถ่ายโอนภารกิจเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งเป็นข่าวใหญ่ แทบจะทุกสัปดาห์ นะครับ เกี่ยวกับยาเสพติด ผมคิดว่าหนึ่งถ้าอาจารย์จะทำอะไรต่างๆก็ตาม นะครับ แล้วมัน success เนี่ย นะครับ ต้องมีสิ่งนี้ซึ่งอาจารย์มีแล้วคือ standard แล้วก็ guideline ซึ่งวันนี้ออกแต่ออกแล้วมันจะ fit หรือว่ามัน suitable อย่างไร วันนี้อาจารย์ถนอมบอกว่า ฝากกระทรวงลองคิดดูซิว่าจำเป็นหรือไม่กับในส่วนของการมี blood lactate แล้วจุด area target ผมใช้คำว่า area target เพราะว่าต้องชัด คืออยู่ที่โรงพยาบาล เอ็ม สอง ขึ้นไป ผมมีโจทย์เพียงแค่นี้ครับว่าอะไรก็ตามที่ให้กระทรวงสาธารณสุข investment จะต้อง efficiency จะต้อง efficiency ไม่ใช่แค่ effective อย่างเดียวคือ efficiency ขอให้เรานะครับมี data ทาง economic model เพราะทุกอย่างต้องต้องจำเป็นต้องทำงานเชิง mass นะครับว่าการมี blood lactate ใน area target คือ เอ็ม สอง แล้วเกิด efficiency ในการลดอัตราตายของคนหนึ่งคนนะครับเหมือนวันนี้นะครับที่ผ่านมาผมบอกว่า ขอให้ลงทุนให้กระทรวงสาธารณสุขปีละ หกหมื่น ล้าน ใน ห้า ปีโทษครับ หกหมื่น ล้านใน ห้า ปี จะได้เงินคืนกลับมา หกแสนล้านใน ห้า ปี ทั้งหมดทั้งสิ้นผมใช้ economic model แล้ว revise ตัวเลขสำนักงบจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ได้ แต่คุณลงทุน หกหมื่น ล้านใน ห้า ปีใน investment plan คุณได้ DALYs กลับมาคือ หกแสนล้านใน ห้า ปี เพราะฉะนั้นต้องลงทุนหรือไม่ หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านต่อปี ตัวที่ สอง คืออาจารย์คงจะต้อง provide ในส่วนของ staff นะฮะ staff staff ตรงนี้ไม่รวมเฉพาะอายุรแพทย์นะครับ ตอนนี้อาจารย์ถนอมสื่อสะท้อนออกมาเป็นข้อมูลขึ้นมาว่าอายุรแพทย์นั้น area target นั้นอาจจะมีการเพียงพอหรือไม่เพียงพอ และในขณะเดียวกัน distribution ยังไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นผมอยากให้เรามอง สอง จุดครับว่า staff นั้น area target proper หรือไม่และ area distribution เป็นอย่างไร ไม่เฉพาะแพทย์รวมถึงพยาบาลและ health ally นะครับคือบุคลากรต้องตัวใหญ่ให้เห็นเลยครับว่าเราจะ distribute แบบไหนนะครับ จุดที่ สาม คือนะครับเราจะทำให้ลดอัตราตายในคนไข้ sepsis supply ที่เราจะวางเอาไว้ ว่าเราจะวาง supply chain อย่างไรนะครับทั้งระบบนะครับ เพราะตอนนี้ระบบกระทรวงสาธารณสุข complicate มากกว่าหนึ่ง cluster cluster ของอาจารย์มีคนเพียงแค่ ห้า ล้าน แต่ในขณะเดียวกันทั้งหมดที่เรา reallocate นั้นนะครับ ในส่วนของ สิบสาม cluster นั้น เราต้องมองว่า supply ทั้งประเทศนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ในเชิง economic ใหญ่นะครับ เมื่อมี supply แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการโลจิสติกครับ อาจารย์ต้องวางโลจิสติกนะครับ ว่าตั้งแต่เข้ามาจนกระทั่งมีการเคลื่อนไหวในแต่ละจุด วันนี้อาจารย์จะจัดการเกี่ยวกับใช้เวชกรรมสังคม ผมให้มีอาจารย์ที่ หาดใหญ่ท่านบอกว่าเวชกรรมสังคม จะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นโลจิสติกของอาจารย์ แต่วันนี้นะครับผมเห็นด้วยกับอาจารย์ถนอมว่ามันต้อง far beyond ยื่นออกไปจากสาธารณสุขว่าการทำ prevention promotion แบบใหม่นั้นมันคือ health in all policy ทุกคนมีความสำคัญกับสุขภาพ วันนี้เราจะเปลี่ยนจาก want กลายไปเป็น health need ผมไปศึกษานะครับว่า definition ของคำว่า health need ที่เราพูดถึงกันเนี่ยในโลกใบนี้คืออะไรนะครับก่อนที่จะ give message อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ให้ระดับของ ministry level ขึ้นไปนะครับว่า health need คืออะไร อะไรคือคำว่า health need ถ้าเราแปลงจากในส่วนของ want กลายไปเป็น health need เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเติมนะครับ information ทุกท่านพูดถึงเลยครับ แต่วันนี้ผมก็เลยบอกว่า information อะไร ซึ่งวันนี้หมอรัฐภูมิตอนแรกบอกผมว่า อยากให้ผมมาเคาะ key process indicator ผมบอกว่าเคาะแล้วใครทำเคาะแล้วใครทำเคาะแล้วเราทุกอย่างมีประโยชน์หมด เคาะแล้วใครทำและเคาะแล้วประโยชน์คืออะไรสำหรับ key process indicator ตัวนั้นนะครับ area target ถึงไหนแล้วเราจะวัดอะไร ถ้าวันนี้เราบอกว่าในส่วนของ sepsis นะครับ คือในส่วนของการวัดอัตราตายของ sepsis ทั้งหมดตัวที่หนึ่งนะครับ คืออย่างที่อาจารย์ถนอมบอก มันคือในส่วนของสูงสุดของการวัดของ sepsis information ส่วนนี้เราจะเก็บอะไร เพราะ manual ตอนนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับนะครับ แต่เราจะพัฒนาอย่างไรนะครับ ให้ชัดเจน คน coder ให้ถูกนะครับ แล้วทุกท่อไหลเข้ามาในส่วนของโปรแกรมของ Health Data Center ตัวเดียวเท่านั้นครับที่จะไปตอบโจทย์คือเราต้องดีไซน์ระบบแล้วเข้าสู่ระบบ Health Data Center แต่เดิมที่เราบอกว่าถึง Performance Agreement แต่ละเขตกรอกมาขอตัวเลขปัจจุบันนั้นรอบไตรมาสที่จะถึงนี้ผมบอกว่าไม่กรอกแล้วครับ ผมเชื่อจุดเดียวแม้แต่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกคือมาจาก Health Data Center อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันจะเกิดการ rolling อาจารย์มีสิ่งนี้ไม่ได้ครับนะครับ หรือไม่มีสิ่งนี้อาจารย์จะเดินสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยครับ คือ finance ทั้งหมดทั้งสิ้นเราไม่สามารถที่จะพูดคำเดียวว่าเราเติมเติมนี้เติมนี้เติมนี้ เพราะอาจารย์เติมสิ่งนี้ก็ต้องใช้สิ่งนี้ อาจารย์เติมสิ่งนี้ก็ต้องใช้สิ่งนี้ อาจารย์ดอทุก map อาจารย์ต้องใช้ finance ทั้งหมดครับ แล้ว finance ทั้งหมดที่อาจารย์ที่จะคำนวณออกมาเป็น unit cost ในการจัดการในการลดอัตราของ sepsis ถ้าวันนี้นะครับ Service Plan อายุรกรรมบอกผมว่า ตอนนี้อัตราตายของ sepsis อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขอให้ลงทุนหรือว่า investment plan ให้กับ Service Plan อายุรกรรมในระยะเวลา ห้า ปีภายใต้วงเงินเท่านี้ คนจะตายจาก sepsis เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทย ผมคิดว่าเขาจะ investment นะครับ แต่ต้องชัด แต่ต้องชัดว่าสิ่งนั้นคืออะไร ส่วนนี้คือสิ่งที่ผม draw map ซึ่งอาจารย์มีอยู่แล้วใน service plan ของสาขาของอาจารย์ แต่ชั้นเค้กนี้ครับ ซึ่งเราไม่ได้มีเฉพาะโรงพยาบาล A ถึง เอฟ สาม แต่ชั้นเค้กนี้มีถึงชั้นเค้กระหว่าง competitive advantage คือวันนี้เรามาที่ภูมิสิริมาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะเล่นเหมือนกันกับส่วนของปิด inclusive เป็นไปไม่ได้ การรักษา sepsis ทั้งคู่ต้อง standard เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันถ้ามหาวิทยาลัยจะเล่น sepsis จะเล่น sepsis ที่ far beyond อะไรที่เหนือกว่าในส่วนของ inclusive ชั้นนี้ ที่ทุกคนต้องลดอัตราตาย ชั้นถัดมาก็คือกรมหรือว่าโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ในภูมิภาค จะเล่นอะไรที่เหนือกว่าชั้นปิดชั้น inclusive growth นะครับ นี่คือการคิดว่าชั้นเนี้ยที่อาจารย์จะจัดการในแต่ละเลเวลคือปิดชั้นนี้ แล้วเหนือคือ strengthen แล้วเหนือคือ inclusive อย่างไร การทำ investment plan อาจารย์ถนอมพูดถึง bed ผมคำนวณ bed ในจำนวน ห้า ปีทั้งหมดแล้ว calculate ออกมาเป็นวงเงิน เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ ล้านนะครับว่าอัตรานั้น bed ทั้งหมดอาจารย์ดูสิครับ อาจารย์จะได้เห็นว่าช่องที่อาจารย์จะเข้าคืออะไร มันขึ้นอยู่กับ occupancy ที่เติมลงไป แล้วเราจะเติม design scenario เพื่อ attach กับอะไร ผมต้อง benchmark กับ global คือผมจะ shift เตียงให้กลายไปเป็น ยี่สิบ ต่อนะครับ หมื่น ประชากร โลกใช้ สอง ต่อพันประชากร แต่ของเราต่ำมาก ถ้าใช้ สอง ต่อพันนั้น จุดทศนิยมเพียงแค่หนึ่งจุดจะถูกปัดเตียงในทันทีนะครับจำเป็นจะต้องใช้เป็นต่อหมื่นประชากร นี่คือเหตุผลนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้มันเกิดความเหลื่อมล้ำในเขต หนึ่ง ถึงเขต สิบสอง เพราะ bed require ไม่เท่ากัน เขต สี่ เขต ห้า ที่อยู่ในใกล้กรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าเตียงจะเต็มอยู่แล้วคือ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ต่อหมื่นประชากร เพราะฉะนั้นผมจะเติม fill ในส่วนของเขต ห้า เพียงแค่ ศูนย์จุดสาม เท่านั้นเองจึงเท่ากับจำนวนเตียง เก้าสิบแปด เตียง ใน ห้า ปีผมจะ invest เตียงทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด เตียง เพื่อจะให้ทุกคนเข้าสู่ในส่วนของระบบปกติ แล้วใช้ investment plan นะครับ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน แต่ละเขตใช้เงินลงทุนที่ไม่เท่ากันและจำนวนเตียงที่ไม่เท่ากัน ถ้าอาจารย์สืบสะท้อนแบบนี้ได้เป็นเชิง economic model policy maker เขาจะตัดสินใจได้ง่าย และต้องพูดจากภาษาเทพเป็นภาษามนุษย์เดินดิน เพราะโจทย์ที่ สอง คือ policy maker ความจำเขาน้อยฮะเขามีความจำเขาน้อยคือระยะเวลาในการที่นะครับ memory time นะครับ ในขณะเดียวกันที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะเติม ไอ ซี ยู ผมก็มีข้อมูล ไอ ซี ยู เหมือนกันนะครับ ว่าปีนี้แต่ละเขตเป็นอะไร และแต่ละเขตต้องเติมยังไง เพราะว่า ไอ ซี ยู แต่ละเขตไม่ชอบเติม เพราะว่าการ invest ไอ ซี ยู นั้นเป็นการ invest ที่ขาดทุน นี่คือความจริงครับ แต่วันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราลุกขึ้นมาบอกว่า คุณต้อง invest ไอ ซี ยู คุณต้อง invest ไอ ซี ยู เพราะว่าอัตรา ไอ ซี ยู ต่อเตียงสามัญนั้น improper ทั้งประเทศนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา announce ออกไป และเราก็บอกว่าต้อง invest ไอ ซี ยู อยู่เท่านี้เตียงในแต่ละเขต แล้วเขตไป distribute ในภาพของแต่ละจังหวัด อาจารย์ดูสิครับ ข้อมูลตรงนี้ถ้าทำกันจริง ๆ นี้มันสลับซับซ้อนมากนะครับ ตัวเลขทุกตัวเลขมีความสำคัญเพราะเป็นพันธะทางกฎหมายที่ขอเข้าไปที่สำนักงบประมาณ ในระยะเวลา ห้า ปี อาจารย์ดู Basic Facility ที่เรา investment เพราะวันนี้อาจารย์ถนอม touch เข้าไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ Facility นะครับ Framework เราบอกว่าของกระทรวงเราให้กรอบทั้งหมด หมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ หมื่นสองพัน ล้านบาท เขตเสนอมาทั้งหมด หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน ส่วนต่างน้อยมาก แต่มี different ในแต่ละเขต ซึ่งต้องให้เหตุผลจาก A ถึง F ในการลงทุนของ ไอ พี ดี ของ Basic Facility คือเตียงนะครับ ตัวนี้คือสำคัญที่สุด สอง ก็คืออย่างที่อาจารย์ถนอมบอกว่าทุกท่านอยากลงทุนครุภัณฑ์ อาจารย์ทราบไหมครับครุภัณฑ์ที่ขอมาที่กระทรวงมากที่สุดคืออะไรครับ ทายสิครับ คือช่วยหายใจเหรอครับ ไม่ใช่ครับ อะไรครับ infusion pump ไม่ใช่ครับ เพราะอาจารย์มีเลือดความเป็นอายุรแพทย์หรืออายุรกรรม อาจารย์ลองทายใหม่สิครับเป็นอะไรครับ คือเครื่องอัลตราซาวด์ครับ ขอกันเยอะที่สุด แต่สิ่งหนึ่งที่ผม raise ประเด็นออกไปว่า life threatening คือ ventilator คือ infusion pump et cetera ทำไมคุณไม่ขอและ invest ผมไม่ได้บอกว่าคุณทำผิด แต่ผมเพียงแค่ตีสี่ quadrant แล้วให้ดูว่าวันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของครุภัณฑ์คุณขอเครื่องมือวินิจฉัย แต่ตัวที่เป็น life saving หรือ life threatening นั้นคุณขอหรือไม่ให้กลับไปพิจารณานะครับ เพราะหน้าที่ผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับนะครับ ถูกหรือผิด เพราะฉะนั้นการ invest จึงลักษณะตรงนี้เป็นการลักษณะของการ investment นะครับ ตามกรอบนั้นหรือไม่นะครับ ส่วนนี้คือ human resource นะครับที่นะครับอาจารย์ถนอม touch เข้าไป หน้าที่ของกระทรวงก็คือต้องทำอย่างไรนะให้ครบถ้วนทั้ง human resource planning human resource management คือ career path ของอาจารย์ แล้ว human resource development นะครับสำคัญที่สุดอาจารย์ต้อง draw วันนี้ให้ผมว่าสิ่งที่อายุรกรรมทำอยู่เขาใช้คำว่า service base เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ full time equivalent ในประเทศไทยในการคิดคำนวณคนมีอยู่ สาม theory theory แรกก็คือ population ratio อาจารย์จะใช้หรือไม่ theory ที่ สอง คือ service base คือใช้ expertise นั้นมาคุยกันแล้วบอกว่า proper คืออะไร อาจารย์บอก สองถึงสาม สี่ถึงห้า ห้าถึงเจ็ด ของอายุรแพทย์ที่มีในแต่ละเขตคือใช้ service base เป็นตัวคัด โดยที่ไม่มี evidence อะไรแต่เป็น expertise ใส่เข้ามา สุดท้ายคือเมื่อมีภาระงานอาจารย์คำนวณ full time equivalent แล้วเราจะบอกว่าชี้ area target ไปที่ไหน ปีนี้เป็นปีแรกที่เราเติมอายุรแพทย์หรือว่าแพทย์สาขาหลักลงไปที่ remote area คือ เอฟ หนึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมสะท้อนไปที่ผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงว่า วันนี้ต้อง shift paradigm คือตอนนี้เราหัวโตพอแล้ว แขนขาลีบนะครับ เราต้อง shift จากหัวที่มันโตนั้นกลายไปเป็นแขนขาที่โตร่วมด้วย ไม่งั้นหัวก็จะระเบิดนะครับ นี่คือวิธีของการ shift shift แบบนี้เมื่อเรามีเตียงใส่มี facility แล้ว เราต้อง shift ในส่วนของแพทย์ที่เป็นในส่วนของ specialist ร่วมด้วย จึงลงมาเป็น policy ว่านะครับ specialist ห้า สาขาหลักนะครับ สามารถลงได้ถึงระดับของ เอ็ม สอง และ remote area ของ เอฟ หนึ่ง นี่คือการ shift เชิง policy นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะดำเนินการอย่างไรของ human resource ถ้าวันนี้อายุรกรรมเสนอบอกว่า A ถึง เอฟ สาม อายุรแพทย์จะต้องแบบนี้สำหรับ area target ต้องกำหนด area target ให้ผม และ area distribute ให้ผม แล้วหน้าที่ผมก็คือไม่มีการที่จะเขตนี้แต่เดิมการอยากได้อายุรแพทย์ หรือการอยากได้แพทย์ คือองค์กรแพทย์คุยกัน แล้วก็เสนอขึ้นไปเลย แล้วก็ขอให้คุยในเขตให้จบ ถูกไหมครับอาจารย์ ปัจจุบันจะไม่ใช่แล้ว และในอนาคตอีก ห้า ปี เราจะเติมตาม health need ของกระทรวง อะไรก็ตามที่ยังเป็น gap หรือว่าฟันหลอหมอต้องไปขออยู่ที่เขตนั้น และปีนี้เราจะไม่เปิดในสิ่งที่เต็ม ยกตัวอย่างเช่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีลูกมีหลานเตรียมบอกเลยนะครับสำหรับปี หกสิบเอ็ด กระทรวงจะไม่เปิดรังสีแพทย์ เพราะเต็มกรอบ ครั้งแรกนะครับที่กระทรวงวันนี้ชัด ถ้ามหาวิทยาลัยยัง supply แบบนี้มหาวิทยาลัยก็นะครับ supply เช่นเดิม แต่ปีนี้การเปิดทุนอะไรต่างๆนั้น เราจะไม่เอาจำนวน supply คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณเปิดแล้ว เราจะเอาตาม need ของเราเป็นตัวตั้งต้นนะครับอายุรแพทย์เป็นสาขาหนึ่งที่ยังขาดนะครับเช่นเดียวกันกับศัลยกรรมครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายของ human resource ที่เราจะไปจัดการ ซึ่งนั่งในตรงนี้มีพยาบาลอยู่เยอะ โครงสร้างจะมีอยู่ทั้งหมด หก บล็อกนะครับ โครงสร้างมีหมด หก บล็อก ซึ่งเราจำเป็นจะต้อง supply ไป pressure benchmark ผมไม่รู้ว่าวันนี้อายุรแพทย์เราไป benchmark กับอายุรแพทย์ใน โอ อี ซี ดี country และในส่วนของประเทศอื่น ๆ เป็นเช่นไรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น benchmark ต่อหมื่นประชากร แล้ววันนี้ถ้า Service Plan บอกว่าจะขอ shift ในส่วนของอายุรแพทย์เป็นอัตราที่ใกล้เคียงกับประเทศนะครับที่ developing หรือ we develop country มากกว่านี้ใน ห้า ปีจะเป็นเช่นไร เพราะทั้งหมดคือ investment ที่ต้องเติมเข้าไปนะครับ investment ที่ต้องเติมเข้าไป เรามีแนวคิดบอกว่าเราไม่ให้แบบลักษณะที่ว่าเดิมมาเรียนหมอนี่ให้เพียงแค่เงินเดือนแล้ว แต่เราต้องให้แบบ full package รวมถึงพยาบาล พยาบาลให้อาจารย์ไปเพียงแค่เงินค่าลงทะเบียน แล้วไปกิน ceiling ค่ากินค่าอยู่กับหน่วยบริการ ในการคิด สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราจะคิดแบบต่างประเทศคือกิน ceiling ทั้งหมด สมมุติว่าจะ train พยาบาลอายุรศาสตร์ขึ้นมา ใช้ระยะเวลา สี่ เดือนนั้น หลักสูตรคิดเท่าไหร่ ค่ากินค่าอยู่อาจารย์เท่าไหร่ แล้วเดินทางเท่าไหร่ ค่าที่พักเท่าไหร่ เบียดเข้าไปในเงินตรงนั้นทั้งหมด แล้วเราจะไปขอที่งบประมาณสำนักงบประมาณ สำนักงบประมาณไม่ไม่ให้ผมก็ได้ แต่อัตราตายประชาชนจะสูงขึ้น ผมจะตอบแค่นี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่หน้าที่ของของผม ไม่รู้วันนี้ผมมาตอบอาจารย์รัฐภูมิหรือเปล่านะฮะ คืออาจารย์รัฐภูมิจะเนี่ยผมคิดว่าเราอยากได้แบบนี้ ถ้าให้เราไปตอบในเชิง policy เพราะสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่ผมต้องตอบอยู่เสมอว่าเรา invest อะไรไปก็ตาม องค์กรของเราได้อะไร ประชาชนได้อะไร สุดท้ายมากสูงสุดคือประเทศได้อะไร ผมจะต้องตอบสามคำนี้เสมอในการ investment ของผม องค์กรของผมบอกว่าถ้า invest วันนี้ทำให้เกิดแผนการพัฒนาคือ basic facility นะครับ อายุรกรรมอยู่ตรงนี้ของ ไอ ซี ยู แล้วก็นะครับ ไอ พี ดี รวมถึง โอ พี ดี อายุรกรรมกิน ceiling ตรงนี้เกือบทั้งหมด ส่วนใหญ่ถูกไหมครับ เราไม่ปฏิเสธ เพราะผมเป็นหมอ med ผมรู้นะครับสองก็คือทั้งหมดนี้ฮะของในส่วนของ Basic Facility นั้นนะครับ ส่วนนี้อาจจะเกี่ยวกับอาจารย์น้อยแต่มีความสำคัญคือหน่วยสนับสนุนของอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ วันนี้ผมก็ตื่นเต้นนะครับ มาที่ตึกนี้ถามอาจารย์รัฐภูมิว่ามีที่จอดรถไหมอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งผมจะกลัวมากคือที่จอดรถนะครับ มีหรือไม่ ผมจะได้หาทางหนีทีไล่นะครับ เนี่ยสำคัญนะครับ และในขณะเดียวกันครุภัณฑ์และบุคลากรอย่างไร เพราะสิ่งเหล่านี้คือ investment plan นะครับ เราอยากได้ชัดๆแบบนี้นะครับ จะส่งมอบอะไรให้กับประชาชน และสุดท้ายถ้าอันนี้คือ gap filling อาจารย์ต้อง replacement ให้ผม เพราะมันต้องมีเสีย infusion อาจารย์มีอายุเท่าไหร่ครับ ผมเคยถามเจ้าหน้าที่ผมนะครับ ว่าคุณเขาของงบไปนี่อายุกี่ปี infusion ก็ส่วนใหญ่จะใช้จนหมดอายุขัยขมอ infusion มันควรเท่าไหร่ ถ้า สิบ ปีคือ สิบ ปีแล้วเตรียมตัวที่จะ replacement มันต้องชัดแบบนี้นะครับ ไม่งั้นจะใช้จนกระทั่งสิ้นสุดอายุขัยที่มีอยู่นะครับ เพราะมันต้องเป็น replacement สุดท้าย service delivery อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ผมยึดอยู่เพียงแค่คำสองคำครับ คือคำแรกคือ availability คือพร้อมที่จะให้บริการ เหมือนวันนี้ผมมาที่ตึกภูมิสิริ ภูมิสิริบอกผมว่ามี availability คือมีห้องวันนี้ให้อาจารย์อยู่ แต่ภูมิสิริยังไม่มี readiness คือความพรั่งพร้อมในการให้บริการ ถูกไหมครับ วันนี้อาจารย์สัมผัสได้อาจารย์เข้ามาในภูมิสิริ ภูมิสิริมี availability แต่ภูมิสิริยังไม่มี readiness เพราะฉะนั้นคำสองคำนี้จะต้องเคลียร์ให้ผมว่าอายุรกรรม sepsis มี availability แล้วหรือยังถึงระดับ P นะครับ คือรพสต แล้วค่อยมาเติม readiness ให้กับผม จะใช้เงินเท่าไหร่อาจารย์คิดเลยครับ calculate size ให้ชัดนะครับ ไม่งั้นอายุรกรรมจะมันไม่มีเครื่องมือ calculate size มันยาก ถูกไหมครับ อาจารย์จะต้อง calculate ตรงนี้เพราะผมต้องขอสำนักงบประมาณ เสร็จแล้วประชาชนผมได้อะไรบอกว่าถ้า invest นี้เป็นเงิน หกหมื่น ล้านใน ห้า ปี ประชาชนผมจะได้ quality health service ผมอยากให้ทุกที่ในกระทรวงสาธารณสุขมีตึกแบบภูมิสิริอาจารย์อยากให้ได้ไหมครับ ถูกไหมครับ ทุกคนก็อยากได้เหมือนกัน ผมว่าใครก็อยากได้ แต่วันนี้เราต้องเนี่ยทุกคนต้องเสมอภาคทำยังไง ไม่เท่าแต่ใกล้เคียงนะฮะ quality health service เข้าสู่ prevention promotion รักษาแล้วก็ฟื้นฟู ผมคิดว่า สี่ หมวดนี้ ถ้าจะดำเนินการ sepsis ต้องเล่นทั้ง สี่ หมวดครับ แล้วเล่นแบบชัดเจนนะครับ เล่นแบบชัดเจน ถ้ามีอีก สอง ตัวคือ Bangkok Charter กับ Ottawa Charter จำเป็นจะต้องนำใส่เข้ามาด้วย ในส่วนของ promotion ไอ พี ดี โอ พี ดี Critical Care ได้เข้าถึงครับ แล้วสุดท้ายผมวัดที่ output คือส่วนนี้ครับ ถ้า invest ตรงนี้เพียง just แค่ blood lactate เครื่องหนึ่งเท่าไหร่นะครับอาจารย์ถนอมครับ กี่กี่หมื่นนะฮะ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทนี้มันแทบจะบางทีสปสช บางทีนี่เขาเมินเลยนะฮะ เพราะผมคุยกับสปสช บ่อยเขาบอกว่าบางทีขอเขาบางที ยี่สิบ ล้านนี่เขา yes เลยนะฮะ ไม่เยอะ ceiling ไม่เยอะนะฮะ ceiling ไม่เยอะ อย่างเช่น ผมทำโครงการดวงตาสดใส ผม แปดสิบสี่ แปดพันสี่ร้อย ดวงตานี่ผมบอกว่า ceiling ปรับเลยจากเท่าไหร่ โอเคไหม ceiling ไม่มาก แต่ในขณะเดียวกันกระทรวงก็สามารถที่จะ invest ตรงนี้ได้นะครับ ถ้ามันลดสิ่งเหล่านี้ครับ แล้วอาจารย์ชี้ให้ชัดว่า DALYs มันเป็นยังไงนะครับ พร้อมที่จะ invest ครับ และสุดท้ายคือถ้า invest เหล่านี้แล้วอาจารย์เกิดการลดแออัด ไม่ใช่ไปลุ้น ไอ ซี ยู ผมเคยมีคุณยายอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ นี่เราอยู่ที่กระทรวงนะครับ แต่ยายไม่มี ไอ ซี ยู นอนครับ คือป่วยที่ต่างจังหวัดด้วย sepsis เสร็จแล้วโทรไปผอก็รู้ผอก็ยังสั่งสั่งโรงพยาบาลตัวเองไม่ได้นะครับ ที่ต่างจังหวัดผอก็สั่งว่าให้เอา stretcher อะไรนอน stretcher ได้ไหมตีไปก่อน สุดท้ายใครจะโชคดีแบบเราที่สามารถที่จะเอาเครื่องบินเจ็ตรับมาที่จุฬาได้ มันมีไม่กี่คนนะครับ แต่ทุกคนควรจะเข้าถึงด้วยเท่ากันว่าเนี่ยสองส่วนรอ ไอ ซี ยู อยู่นะครับ และหน้าที่ของเราคือ supply ไอ ซี ยู นะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องการ ประเทศชาติถ้า invest เหล่านั้น ประเทศชาติจะทำให้เกิด quality health facility ทั้งประเทศไม่ใช่เพียงแค่ขย่อมใดขย่อมหนึ่ง แล้วสุดท้ายคือ healthy people impact ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศคือรายจ่ายของภาคประชาชนอาจารย์จะลดลง อาจารย์สนุกสนุกอาจารย์ไปอ่าน World Bank นะครับ นี่สนุกมากเลย จะเขาจะบอก health expenditure ทั้งโลกใบนี้ อาจารย์จะเพิ่ม productivity สำหรับในส่วนของประเทศไทย แล้วเพิ่มการแข่งขันรวมถึงความมั่นคงของชาติ ดังนั้นถ้า invest ให้ผม หกหมื่น ล้าน ผมจะคืนมา หกแสนหนึ่งหมื่น ล้าน แล้วชาติผมจะมั่นคง ผมก็จะตอบแบบนี้ครับ ในเชิง policy เพราะฉะนั้นวันนี้ที่อยากให้ผมบอกว่าเอ๊ะให้ผมอย่างไรกับอาจารย์รัฐภูมินี่หนึ่งอาจารย์รัฐภูมิคงจะมี Product ที่ว่าอยากให้ผม endorse หนึ่ง ซี พี จี ที่อาจารย์รัฐภูมิทำกับสมาคม ถูกไหมฮะ อันนี้ใจผมสองอยากให้ผม endorse ว่าทำอย่างไร เค พี ไอ นั้นจะถูก accept แต่วันนี้เราอยากได้ draw map framework นี้ก่อน แล้วเราพร้อมที่จะ endorse ให้กับทุกๆหน่วยแล้วทำให้ประเทศของผมมั่นคงครับ ขอบคุณครับ